อิทธิบาทสี่เนี่ยเป็นธรรมะเพื่อความสำเร็จนำไปสู่ความเป็นมืออาชีพ มันจะเริ่มต้นจากฉันทะ ความรักอะในสิ่งที่ทำไม่ใช่แค่ทำในสิ่งที่รัก ถ้าเราอะสามารถ love whatever you do เนาะก็คืออะไรก็ได้ที่มาถึงเราอะแล้วเราทำด้วยความรักอะใส่ความรักลงไปให้ได้เนี่ยเกิดฉันทะขึ้นมา มันจะนำไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายขึ้น พอเรารักเราจะเกิดความรู้สึกยังไงคะ สนุกเนาะรู้สึกดีกับสิ่งที่ทำอยากทำอย่างคนที่แบบชอบเล่นเกมเนี่ยมีฉันทะในเกมเนี่ยแปลว่าอะไร มันสนุกอะมันฟินมันมันอะมันทำไปได้เรื่อยๆนึกออกไหมแล้วพอมันเกิดความสนุกมันจะไปต่อยังไงคะมันจะไปที่วิริยะเนาะมันคือการที่เราอะขยันทำเพราะอะไรเพราะเราสนุกไงเราเล่นเกมมันสนุกเราอยากทำบ่อยไหมบ่อยเรียนเสร็จมาปุ๊บทำงานเสร็จปุ๊บเล่นเกมเลยบางทียังทำไม่เสร็จเลย ก็เล่นเกมเพราะอะไรมันอยากทำอะมันขยันเลยมันเป็นออโต้เพราะอะไรเพราะเรารักเราสนุก แล้วพอเราทำบ่อยๆเราเกิดความอะไรคะความชำนาญ